เห็นหมิ่มมาอยู่ในเฮียนในซ่านแบบนี้เผิงใหญ่ๆหั่งนี่ไหม
เออก็ซั่น
สิได้โชคไง
จักสิโชคจักสิหยังดอกกันก็จังว่าอันนี้นั่นล่ะจังซุมื้อมันก็ดีแล้ว
ดีตัวเป็นโศกไงเขาบ้านเขาเฮียนเนาะ
ลูกให้หลานนั่นกับมันดลบันดาล โปรดภัยลูกหลานในลูกหลานจะทุกข์จะยาก
มื้อนี้วันโกน
เออ ลูกหลานติด
ที่หยังนะมามึงมามึงมึงมาเลยที่ พี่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  นี่ครับมาเลยที่โอ้คือมือแต่ละบัดนี่ เอ้า คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แม่ใหญ่ถ้าเกิดว่าเผิงมาอยู่จังซี่เนี่ยโบราณเพิ่นว่าดีบ่
ดี
ถ้าเพิ่นใส่โศก
เออเพิ่นสิให้โชคโชคบักไงพุ่นน่ะ
โอ้ โศกไงมันเป็นเผิงหรือมันเป็นหมิ่มนี่เผิง
เพิ่งเพิ่ง
เอาเผิงแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้ครับ แถวละแวกนี้
มีอยู่
นี่ล่ะเพิ่นใจโชคเพิ่นเลยมาเออ
บ่ค่อยเห็นหายากถ้าเป็นเผิงนี่ส่วนมากสิเป็นมิ่มนะสิมีอยู่กันเผิงนี่ก็สิ
อยู่ห้องสั่งย้อนตางตันโล <laughs> อยู่ห้องสั่งละนี่
อยู่ไส
อยู่ห้องสั่ง
ห้องสร้างทะเลห้องสร้าง
ห้องสั่งคนละถุงนี่แล้ว
โอ้บ่แม่นจากพุ่นมาพี่ติ
เพิ่นบ่มาแล้วว่าแม่นหม่องไม่ติ
เฮาบ่แน่เด้เพราะว่าเพิ่นอาจเพิ่นอาจสิเข้าโบสถ์เพราะว่าแนวเมืองแล้วเนี่ยน่าสิไปมุ่งหน้าไปโบสถ์ บ่ทันฮอดโบสถ์เนาะ
ว่ามันจะปุ่นเนี่ย
มาแต่พุ่นบ่โอ้แสดงว่านี่
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ
เออมาแต่ทางวัดพุ่นล่ะบินมาเป็นผู้เป็น
มาแต่ทางวัดพุ่นติ โอ้เพิ่นไปเมืองมาแล้วซั่น แต่เพิ่นมานี่ก่อนน่ะเพิ่นสิเข้าไปใหม่
เออ
โบราณว่าจะได้ก็ยายเว้าฟังนี่ คันว่าเห็นเผิงเห็นหมิ่มมาอยู่ในเฮียนในซ่านแบบนี้เผิงใหญ่ๆหั่งนี่ไหม
เออก็ซั่น
สิได้โชคไง
จักสิโชคจักสิหยังดอกกันนั่นล่ะว่าอันนี้นั่นล่ะจังซุมื้อมันก็ดีแล้ว
ดีตัวเป็นโศกไงเขาบ้านเขาเฮียนเนาะ
อืม
เพราะนั่นแหละจัง จังอยู่บ้านน้องเกาะตะกี้มัน วันทางโค้ง จับอยู่เท่านั้นเขาเลยได้จับอยู่ตั้งหน้าจัวผมไหม
หน้าบ้านเขาเลย
เลยเออหน้า บ้านเขาเลย
อืม อ้าวแล้วบ้านเลขที่หยังบ้านที่อยู่นี่
หนึ่งร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้าหนึ่งศูนย์ห้าอ้าวนะครับบ้านเลขที่ที่เผิงอยู่เด้อครับเด้อเผิงเพิ่นมาอยู่เดี๋ยวพาไปเมืองเผิงครับ พาไปเมืองเผิงครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องเนี่ยมาอยู่นี่ครับ เผิงได้ครับนี่เผิงโอ้มันสิมันสิตอดบ่ล่ะครับนี่คือเขาไก่แต่ละบัด โอ้นี่บอกไงเลยครับพี่น้องเผิง กำลังมาอยู่บัดที่นี่ยายเราก็สิขอบอกขอกล่าวนะครับเพราะว่าคาดว่าน่าจะบินมานะครับมาเข้าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้านะครับท่านผู้ชมเด้อบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้า
เอ้า
อืม
ตัวอูดก้าแงะแต่เว้นพุ่นถังตะกี้มันปิดลงได
โอ้ มามาจากไหนแต่คูคูมาเลยติ
มันปิดลง เออบินมาเป็นผู้เป็นโงนมาเออ
อืมมืดตึบมาเลยบ้านเถอะ
มือ
เป็นพ่วงมาเลยแล้วมาลงจอดอยู่นี่เลย
เออ เออ มาลงเลยมันย่องหนีอะโลด
อ่ะไปเมืองบ้านเลขที่ก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเมืองเลขที่เดี๋ยวสิว่าบ้านเลขที่หยังนะมาเมือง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 บ้านเลขที่ พี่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  นี่ครับบ้านเลขที่โอ้คือมืดแต่ละบัดนี่ เอ้าท่านผู้ชมนะครับนี่บ้านเลขที่นี่เด้อนะครับบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้ามื้อนี้วันโกนนะครับวันโกนนะครับมื้อนี้สิเป็นวันพระเพิ่นมาวันโกนนะครับคาดว่าน่าจะเดินทางต่อไปอยู่ที่โบสถ์วัดบ้านทลาดนะครับหรือมาจากใดก็บ่จักนะครับเพราะเพิ่นมาตอนนอกปุ่นแต่บ้านเลขที่คือหนึ่งศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวให้ยายเรากำลังทำพิธีอยู่นะครับยายกำลังทำพิธีบอกขอขมาบอกกล่าวขอโศกพร้อมนะครับว่าสิเป็นจังไดติดตามเด้ออย่าเลื่อนผ่านเด้อครับพี่น้องนะครับนี่นะครับโอ้ยนี่ครับเห็นบ่ครับบินมาอยู่นี่ครับผมก็เห็นบ่นี่พี่น้องเดี๋ยวพายหมูสิแตกใส่บ่เนาะเนี่ยอย่าตกจะถึงจะถ่วงกันเด้ออู้ใหญ่เติบเลยพี่น้องนี่นี่พุ่นน่ะ
เออเอาไปคุณเอาเทียนมาแล้วก็ไปขอเพิ่นบัดนี้
โอ้ พุ่นนี่เมืองเมืองเดี๋ยวมาเมืองกันนะครับเด้อว่ายายเราสิเฮ็ดพิธีขอเป็นแบบใดจังใดนะครับแต่บ้านเลขที่นี่คือบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้านี่ครับบ่นี่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สามนะครับ
เอาสามดอกก็ได้
นี่หนึ่งศูนย์ห้านะครับโอ้ปาฏิหาริย์ครับเดี๋ยวมาเมืองมาลุ้นกันทีหนึ่งเด้อว่ายายได้เฮ็ดพิธีเราสิได้จังใดแบบใด
โอเคถูกถูก
นะครับตาเราสิเฮ็ดพิธีเด้อ
อืมโอเคโชคดีก็ไปเขาควบฝันลูกก็ได้พ่อก็ได้ผู้ใดก็ได้ว่าแต่แต่มัน
มันเกี่ยวมาฝันมาให้มาขอ
เออกันเออให้มันเกี่ยวเขาให้เกี่ยวกับพวกฝันล้นเถอะ
อืม
ขอโศกขอลาภด้วยนี่
ขอโชคขอลาภ
สิให้เฮ็ดจะได้ก็เขาความฝันคือสิเอาสิให้เขาบ้านเลขที่ก็ให้
อืมเออให้เฮ็ดจังไดเออ
นั่นก็ที่มัน
แต่นี่แน่ๆก็บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าเนาะตาเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าบ่นี่
แล้วลูกนี่มาอ่อนมานั่ง
เอาเอาเอามาเฮ็ดเอามานี่
เรียกเอาเรียกเอา
มาบอกมาเกล่าว
ปรารถนาของคนหนึ่งกับราคาใดคนหนึ่งเนาะ
ครับแมนบ่แน่ครับ
บอกกันเนาะ
แต่ละเกิดมันจะไปขอคนคน
แต่ตะกี้โพดหมกใหญ่ได้อยู่นี่
พญาเพิ่น ตุ่มเงินตุ่มทองให้ลูกให้เต้า
โพดนั่น ไม่โอ้
โชคเอาลาภมา
อย่างของต้นที่บ้านตัวเนาะ
คนเพียงถึงงานตะกร้าเยอะๆต้นต้นที่มาใหญ่
นี่แม่อยู่นี่แม่
นั่นละตะกร้าเยอะๆ
อ่าตุให้โชคให้หมานเด้
เออตะกี้ตะกร้าอัน
อืม
อ
ตะกร้าเยอะๆ
ขอสุขคนขอสุขคนขอโศกขอหมานโอ้ย
ยายแดงยายแดงว่าหู
เออบ่ทัน
สาธุเด้
เดี๋ยวก็บ่ทันมา
อ คุณพระคุณเจ้าก็ได้ผู้เพิ่นอันนี้ก็ได้อันที่มา
ตรงรักษาสัจจะมาขับมาพูดนั่นละ
คำมาคุณให้ลูกให้หลานนั่นกับดลบันดาลโปรดภัยลูกหลานในลูกหลานจะทุกข์จะยาก
มื้อนี้วันโกน
ว่าทุก
เออลูกหลานติดหนี้ติดสินเพิ่นหลายโผดมาไผจ้าตัวเรื่องให้อยู่ดีไม่แห้งให้ทุ่มให้เย็นเด้อคุณพระคุณเจ้าก็ได้มันจังบุญจังคุณจ้าธุ
นะครับ
มึงให้เฮา
อ่ะมึงดีๆมึงใหญ่เป็นจังได๋เป็นตาเฮ็ดแนมเห็นเลขบ่แนมแนมมึงเอ้าเพิ่นสิบ่ตื่นเพิ่นสิบ่ท่วงติ
มันก็ได้ บ
บ่
่
ติอยู่สิเลยติ
ยาย
อืมอยู่จังซี่เลย
ผมว่ายายเอียดเอาของไปเออให้เอาของออกจากถังนั่นก็บ่เห็นเป็นหยัง
โอ้แนมมึงเห็นเป็นตัวใดแน่ยายแนม
บ่บ่ทัน
เออบ่เบิ่ง
บ่ทันเป็น
แนมมึง ถ้าเพิ่นเห็นเป็นไห้เป็นลายอิหยังขึ้นมาให้เห็น
จะเพิ่นสิขึ้นลำให้เห็นละแม่
เนาะแคปไว้เด้อพี่น้องแคปไว้ค่าเพิ่นเป็นเงาเป็นแสงให้เห็นให้รู้ว่าเป็นตัวเลขตัวใด
อืม เออ พูดไป
บอกบ่ถือได้พี่น้องแต่บ้านเลขที่นี่ก็คือบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้า
อืม
หมู่สาม นะครับเด้อพี่น้อง
โอ้ยเออเฮาลูกกัน
อ่ะ
อืมก็หลายจังหีจังของตัวเนาะ
ลายจังหีจังข้องนี่แหล้ว
อืม
ว่าแล้ว
เพราะว่าเป็นแสนตัวพุ่นละผมว่า
อ่าถูกไปบันดลบันดาลเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
เออเป็นนี่ลีแล้ว
บุญคุณปู่ย่าตายายก็ได้ให้บันดลบันดาลป้าถูกบอกลูกบอกหลาน
เป็นแสนตัวพุ่นละผมว่านี่
ให้มันหูมันเห็นแน่ มันจะทุกข์จะยาก
อืม
ปาฏิหาริย์เอ้าเห็นบ่ยายเห็นตัวใด
มาสมเห็น
เนี่ยมึงขาด
ท่านเห็น
จะแล้วขาเพิ่นสะท้อนแสงสะหยังให้เห็นพี่น้องเฮาก็แคบมันกันเด้อครับขาเพิ่น
อืมบ่ท่าน บ่ท่านเห็นคนที่ขึ้นให้เห็นละแม่
เอ้ามึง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 
อืมเหมือนเจ้าเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เห็นละแม่
เอากล้องไปไกลๆมึงกันนะเพิ่นสิอันนี้บ่เนาะเพิ่น
เอาไปใกล้ๆก็บ่อันนี้ดอก
บ่ตื่นติ
อืม
ห่วยห่วยคือไก่แห้งแต่เฮาบัดนี้
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้อง
อืม
ผมก็กำลังเคยเห็นนี่แหละครับมิมอยู่อ่อนเผิงอยู่ใต้ๆครับเห็นอยู่ในปลายไม้
เพิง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 
ครับเคยเห็นแต่อยู่ในปลายไม้กำลังเคยเห็นอยู่ในต่ำๆ
อืมอยู่ห้องทางต่างตันอยู่จังสี่
บ่เห็นเลยบ่เคยบ่
แม่นเขาไปตีเอาล่ะติ
บ่
เดี๋ยวนี้ก็ยังยัง
ยังอยู่ละหวะเฮาเฮาคนนั้นดังเมื่อวานมื้อคืนนี้
บ่เคยมาอยู่จังสี่บอนจังสี่ให้คนเห็นคักกว่านี้ดอก
แม่นบ่เคยมาอยู่ต่ำปานนี้
อยู่ห้องทางกับเฮากับคนนั้นอยู่ใต้ก็บ่เป็นหยัง
นี่นะ
เออคนนั้นอยู่ใต้หัง
เอ้าเพิ่นบ่ให้บ่
บ่
เอ้า
บ่ให้บ่ขาดแล้วโตใหญ่กว่านี้เว้าเรื่องเรื่องนี้โอ้เรื่องเพิ่งหังนั่นใหญ่ใหญ่กว่าหังนี้
โอ้
เพิ่ง เป็นแสนโตคือวายหรือเรื่องนี้
เป็นแสน บ้านเลขที่ตาบัตรเลขที่หยังก็หนึ่งศูนย์ห้า
อืม
หมู่สาม อายุตาจะปีแล้วตอนนี้
เจ็ดสิบ บ่มันเจ็ดสองถึงเจ็ดสิบสามเพราะว่าสี่เก้าสามสี่เก้าสามเนี่ย
สี่เก้าสามเอาเจ็ดสิบ
สองสี่เก้าสาม
เป็นเท่าใดแล้วบัดนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสอง
อ้าวเจ็ดสองเด้อพี่น้องตอนนี้ตัวเลขมีอยู่หนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดสองเพราะว่าบัดนี้เอาสามมาใส่น้ำแนหมู่สาม เนาะบ่แน่เด้อตา
แล้ว
อ่าลองเบิ่งได้ครับเด้อพี่น้องครับเป็นแนวทางนะครับ เอากล้องไปไกลๆมึงกันนะเพิ่นสิอันนี้บ่เนาะเพิ่น
เอาไปใกล้ๆก็บ่อันนี้ดอก
บ่ตื่นติ
อืม
ห่วยห่วยคือไก่แห้งแต่เฮาบัดนี้
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้อง
อืม
ผมก็กำลังเคยเห็นนี่แหละครับมิมอยู่อ่อนเผิงอยู่ใต้ๆครับเห็นอยู่ในปลายไม้
เพิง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 
ครับเคยเห็นแต่อยู่ในปลายไม้กำลังเคยเห็นอยู่ในต่ำๆ
อืมอยู่ห้องทางต่างตันอยู่จังสี่
บ่เห็นเลยบ่เคยบ่
แม่นเขาไปตีเอาล่ะติ
บ่
เดี๋ยวนี้ก็ยังยัง
ยังอยู่ละหวะเฮาเฮาคนนั้นดังเมื่อวานมื้อคืนนี้
บ่เคยมาอยู่จังสี่บอนจังสี่ให้คนเห็นคักกว่านี้ดอก
แม่นบ่เคยมาอยู่ต่ำปานนี้
อยู่ห้องทางกับเฮากับคนนั้นอยู่ใต้ก็บ่เป็นหยัง
นี่นะ
เออคนนั้นอยู่ใต้หัง
เอ้าเพิ่นบ่ให้บ่
บ่
เอ้า
บ่ให้บ่ขาดแล้วโตใหญ่กว่านี้เว้าเรื่องเรื่องนี้โอ้เรื่องเพิ่งหังนั่นใหญ่ใหญ่กว่าหังนี้
โอ้
เพิ่ง เป็นแสนโตคือวาย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง